สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมเยียนผลการดำเนินงานโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า จากที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า โดยการส่งมอบต้นพันธุ์พืชผักและพืชสมุนไพรให้เกษตรกรและผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากการติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่พบว่าเกษตรกรที่ได้รับมอบพืชผักและพืชสมุนไพรนำพืชมาปลูกบริเวณบ้านและยังสามารถเก็บผลผลิตมาประกอบอาหารช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน การส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักโครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตรกับภาคเอกชนสองแห่งคือ บริษัทเจียไตจำกัด และบริษัทอีทเวสซิสจำกัด เป็นการนำร่องเพื่อสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวที่มีลักษณะเติบโตเร็ว อายุสั้นถึงอายุปานกลาง ให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่สนใจทำการเกษตรในการปลูกพืชผักสวนครัว และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเปิดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ในอำเภอหนองปรือมีผู้สนใจลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์ในรอบแรกจำนวน สี่สิบแปด ราย ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือได้ทำการส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวให้แก่ผู้ที่ลงทะเบียนพร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีการปลูกผักสวนครัวและติดตามผลการดำเนินงานต่อไป จากการดำเนินงานทั้งสองโครงการทำให้เห็นว่าเกษตรกรและผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีพืชอาหารสำหรับการบริโภคภายในครัวเรือนและชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน ลดการพึ่งพาปัจจัยจากภายนอก ผลผลิตที่เหลือยังสามารถแบ่งปันภายในชุมชน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างความรักและสามัคคีภายในชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง